สวัสดีค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะหวังว่าทุกคนคงจะสบายดีกันเช่นเคยคลิปวันนี้อีกแล้วค่ะจะมาทำการ unboxing ก็เป็นกระเป๋าของ Chanel นะคะตามหัวข้อนั้นเลยก็ได้มาในกล่องนี้นะคะตัวเองไปลอนดอนกับสามีนะคะมาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะเดี๋ยวมาแกะพร้อมๆกันเลยนะคะเหมือนเดิมเขาก็มาในถุงกระดาษสีดำนะคะแล้วก็มีดอกคาเมเลียมาให้ด้านหน้าเขียนคำว่า Chanel นะคะ โอเคมาแกะไปเลยพร้อมๆกัน ก็จะมีอาการตื่นเต้นนะคะ ตกไปแล้วนะคะคือเขาก็มาพร้อมกับบิลใบเสร็จนะคะเขาก็จะให้มาแบบนี้ตัวนี้ซื้อที่ห้าง Harrods นะคะเดี๋ยวจะมาพูดกันถึงเรื่องราคาทีหลังนะคะนี่ก็เป็นกล่องของเขาเขาก็ห่อมาได้สวยงามมาก มาอย่างนี้นะคะ อุ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นทุกครั้งเลย ที่ได้แกะกล่องนะคะโอเคคงจะเกาะโอเคจงคงแกะฝั่งนี้นะคะ นี่นะคะ โอเค อันนี้เป็นการห่อของเขาเนาะแต่ละคนก็ห่อให้มาเนี่ยต่างกัน เขาก็จะมีถุงผ้าสีดำนะคะที่ใส่กระเป๋า ก็เขียนคำว่า Chanel เขาก็จะมี ตัวนี้นะคะด้านในบุ๊กเลตแล้วก็ตัวทำความสะอาด กระเป๋านะคะที่ให้มาด้วย เดี๋ยวขออนุญาตวางแป๊บนึงนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ เดี๋ยวมาแกะไปพร้อมๆกันเลย เขาห่อมาดีมากนะคะต้องขออนุญาตตั้งพื้นนะคะกลัวมันหล่น ได้โคโค่มานะคะเป็นไซส์ small ได้มาในหนังคาเวียร์สี Navy Blue นั่นเองนะคะ คือสวยมาก จริงๆตั้งใจอยากไปเอาสีดำนะคะ แต่ว่าสีดำนี่จะรอคิวกันนานมาก และวันนั้นเนี่ยของเข้าก็คือสีนี้นะคะ เป็นสี Navy Blue นะคะ เขามีความสวยมาก แล้วเขาก็มาพร้อมกับอะไหล่สีทองอ่อน หรือเราเรียกว่าสีแชมเปญนั่นเองนะคะ เวลามองไกลๆมันก็จะเหมือนแบบ เป็นอะไหล่เงินนะคะ มีความสวยมาก โอ้ว้าวนะคะ ตัวนี้หนังคาเวียร์ของเขาเนี่ย จะมีความเงานิดนึงนะคะ คือเขาไม่ได้เป็น matte จะมีความเงาซึ่งส่วนตัวแล้วนะคะ ถ้าซื้อหนังคาเวียร์จะเลือกหนังคาเวียร์ที่มีความเงา จะไม่เลือกตัวที่เป็น matte คือไม่ชอบเลยนะคะ ตัวนี้ก็คือเหมือนแบบใช่เลยนะคะ เขาก็มาพร้อมกับสายสะพายไหล่แล้วก็ cross body ซึ่งสายของเขาเนี่ยสามารถถอดได้นะคะ แล้วก็มากับ Top Handle ซึ่ง Top Handle เนี่ยเราสามารถถือจับอย่างนี้แล้วก็คล้องมือได้ เป็นอะไรที่ดีงามนะคะ ด้านหน้าของเขาก็จะเป็นปุ่มเปิดปิด Turn Lock ตรงนี้ CC ด้านหน้านะคะ ก็ยังไม่ได้แกะสติกเกอร์ออกเลย เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูใกล้ๆ ขออนุญาตยืนนะคะ ด้านหน้านะคะ สีของเขาเป็นแบบนี้นะคะ สีจริงๆของเขาเนี่ยจะมีความเข้มมากกว่าในวิดีโอนะคะ ก็จะเป็นหู Top Handle นะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีสติกเกอร์ติดมาด้วย รวมถึงสติกเกอร์ตรงนี้นะคะ ติดมาเหมือนกัน ด้านข้าง ด้านหลังเขาก็จะมีช่อง pocket 1ช่องนะคะ ช่องนี้ก็ ไม่ได้ใส่อะไรได้มากมาย นี่อีกข้างหนึ่ง แล้วก็ ด้านล่างของเขาเนี่ยก็จะมี4หมุดด้วยกัน เป็นแบบนี้นะคะ โอ้ยสวยงาม แต่ดูสายของเขา เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวมาดู ด้านในพร้อมๆกันเลย เปิดปิดตรงนี้ค่ะ โอ้ว้าว ด้านในนะคะ เปิดออกมา ตรงนี้ก็ยังมีสติกเกอร์อยู่นะคะ เขาบอกว่า Chanel Paris ตรงนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย ด้านในจะมีช่องโล่งๆ1ช่องนะคะ แล้วก็ช่องขั้นกลาง1ช่องตรงนี้นะคะ เนี่ย ตรงนี้เห็นไหมเอ่ย เนี่ย แล้วก็มี1ช่องตรงนี้ และก็ช่องซิปนะคะ เนี่ย ช่องซิป 30 นะคะ รุ่นนี้เป็นคอลเลกชัน 20A ที่ได้มานะคะ น้ำหนักของกระเป๋าเองนะคะ ก็เบานะคะ รุ่นนี้ค่อนข้างที่จะเบาเลยทีเดียวไม่หนักนะคะ นั่นก็เป็นด้านในของกระเป๋านะคะ เดี๋ยวจะลองสะพายให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะ อันนี้ก็คือสายของเขาสะพายไหล่นะคะ สะพายไหล่จะอยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนเก้าอี้แป๊บนึง เนี่ย สะพายไหล่ โอ้ยสวยมากค่ะ สวยจริงๆเลยนะ แล้วก็เราจะมา cross body กันนางแบบนะคะ สูง 150 เซนติเมตร ก็ไม่ได้สูงเวอร์วังอลังการอะไรนะคะ ออกจะเตี้ย แต่ก็แบบเป็นอะไรที่แบบ รุ่นนี้สะพายได้สวย สวยมาก นะคะ ก็จะแบบนี้ก็ได้นะคะ ลักษณะการสะพาย วันนี้ใส่ชุดกระโปรงสีดำค่ะ ก็ กระเป๋าใบนี้ก็เข้ากับหลายๆชุดนะคะ ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วเวลาถือข้อมือนะคะ เราจะพับทำสายแบบนี้นะคะ แล้วก็ถือแบบคุณนายคุณนายประมาณนี้นะคะ หรือว่าจะอย่างนี้ก็ได้นะคะเนี่ย สบายสบายนะคะ ออกงานสังคม ก็เป็นอะไรที่สวยมากนะคะใบนี้ชื่นชอบ โอเค มาพูดกันถึงเรื่องราคานะคะ ราคาของเขาเนี่ยจะถูกกว่าตัวโซเรียลนะคะ ไม่ใช่โซเรียล โซแบล็กนะคะ พูดผิด โซแบล็กที่ได้มารุ่นนั้นนะ 3,390 ผิดอีกแล้วต้องขออภัยนะคะ 3,330 ปอนด์ แต่ตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ 2,920 นะคะ ก็จะถูกกว่าตัว So Black นะคะ โอเคค่ะ เพื่อนๆถามว่าเอาได้ตัว So Black มาแล้ว แล้วทำไมถึงไปเอาตัวนี้อีกนะคะ เดี๋ยวจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ คือตัวนั้นตัวเองเอากลับไปคืนเขานะคะ มาดูแล้วรู้สึกว่า ตัวฟองของเขาเนี่ย ตรงแบบเนี้ยเรียกไม่ถูกนะคะ เป็นตะข่ายตารางเนี่ย มันจะมีความพองตัวมากนะคะ แบบ คือถามว่าหนังเขาสวยไหม เขาสวยนะคะ แล้วก็ ส่วนตัวมานั่งคิด เอ๊ะ ทำไมมันทรงมันป่องๆ ก็คือจริงๆเขาก็ทำออกมาแบบนั้นนะคะ อีกอย่างหนึ่งอะไหล่สีดำตัวเองก็กลัวว่ามันจะแบบว่าลอกได้ง่ายนะคะ ก็เลยนะคะ ตัดสินใจเอาไปคืน หลังจากนั้นนะคะ คือตัวเองเนี่ยอยากได้สีดำ แต่ว่าพอไปคืนที่ Selfridges เนาะ เพราะว่าซื้อที่ Chanel Selfridges เขาก็บอกว่าสีดำก็ไม่มีนะคะ เขาก็ ยังไงเดี๋ยวลงชื่อเอาไว้ถ้าเผื่อของมาเขาจะบอกเราอีกทีหนึ่ง แล้วตัวเองก็เลยตัดสินใจไปที่ฮารอดนะคะ ก็ถามสีดำเขาเขาก็บอกว่าสีดำอ่ะไม่มี เพราะว่าคนเนี่ยต้องการสีดำเยอะมาก แต่เขาบอกว่าเนี่ยมีสีฟ้าเข้มเนี่ย ใบหนึ่งก็เลยเห็นนะคะ ก็คือชอบมากก็เลยได้ตัดสินใจซื้อใบนี้มานะคะ คือตัว So Black นะคืนไปแล้วนะคะ คือชอบใบนี้นะคะ อันนี้คือชอบจริงๆ แล้วไม่คิดว่าตัวเองจะกลับไปเปลี่ยนนะคะ ด้านข้างของเขาเนี่ยคือมันจะสวยมาก ตัวเดิมนะคะ ด้านข้างของเขาค่อนข้างมีตำหนินะคะ คือตัวเองซื้อมา2ใบนะคะ ซื้อมาเพื่อนเนี่ยฝากซื้อด้วย ด้านข้างของเขามันจะไม่สวยเลยนะคะ ทั้ง2ใบเลย แต่ว่าใบนี้เนี่ยด้านข้างของเขาเนี่ยยืนตัวได้สวยมากนะคะ งานเย็บถือว่าเยี่ยมนะคะ หนังก็สวย เอาละค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงเพลิดเพลินแล้วก็ชอบไปด้วยกัน แล้วก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ได้ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับใครที่กำลังคิดจะซื้อกระเป๋ารุ่น Coco Top Handle Size Small หรือว่า Size Mini นะคะ มาดูวิดีโอนี้ก็อาจจะเป็น เขาเรียกยังไงคะ เป็นทางเลือกที่ช่วยให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น เอาละค่ะ ถ้าเผื่อชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอครั้งต่อๆไป พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย สวยมากค่ะ เย้